ตามหน่อยเพื่อนตามหน้าเนี่ย
Over the edge,
กินไป
feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
ถอยมานาตยายา
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.
ตามแล้วเนี่ยมาพลาดแล้วมาพลาดแล้วสวยสวย
I'm finally facing it all,
โคตรเหนื่อยโอ้
fearless.
แต่สุดท้าย โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเอรันดอร์ครับเวลาเจอตัวแพ้ทางอย่างเช่นบัตรกับลาวิวนะครับอันนี้เอรันดอร์เนี่ยไม่ค่อยชอบอย่างแรงเลยนะครับ ส่วนสตาร์นี่เราก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะแต่ว่าก็พอที่จะหลบหลีกได้อยู่นะครับ เกมนี้ก็ต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะเพราะเราจะ draft ฮีโร่มาแพ้ทางเขานะครับ จริงๆก็ไม่ได้อยาก draft หรอกแต่ว่าเพื่อนไม่ขออ่ะเราก็เลยต้องกดนะครับ <laughs> เปิดป่า เกมนี้เราต้องเล่น เล่นให้นำเขานะครับอย่าเล่นตามเขานะ ความคิดก็คือแบบอย่าไปเดินตามเขาแบบว่ายังไงอะ ไม่รู้สิอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกัน ไม่มีแข็งเลย ไม่มีแข็ง โอเคเอมิลี่น่าจะใส่เจาะร้อยมานะ เตะแรงนะครับ <coughs> เวลาไปทำเลนเขาก็ต้องระวังเขาเตะนิดนึงนะ ผมก็ใส่รูนเป็นคีย์สิบหกตีเร็วสิบนะครับ ป่าเขาจบไหนเพื่อน จบล่างนะครับ เล่นได้นะ ง่ายอยู่ โอเค โอเคดับเบิลคิวมาต้นเกมนี้ รวยเลยนะครับ ขึ้นเป็นทันกันซีซีนะมีโอมานะครับ คุ้ม เราแท็กกลางแล้วก็ลงล่างเลยนะครับ เขียนเลยเพื่อน เฮ้ยดักซาต้าได้นะ เดี๋ยวหมายเขาจะเล่นอีกแล้ว ชิบห คือแบบ บัตรสอง stack เป็นอะไรที่น่ากลัวสุดๆนะครับ โอ้ตายเฮีย <laughs> บินโคตรแรงเลย ไม่ร้อนไม่ร้อนนั่นแรงเกิน <coughs> จริงๆว่าจะเอามังกรต่อนะแต่โดนสตาร์บินก่อน เฮ้ย โอ้ยถ้าดึงโดนนะ ไงเพื่อน ได้นะ เงินเรานำบัตรอยู่สองร้อยนะครับ เว็บกลางกับเว็บบนกำลังเข้านะเลือกไปทำบนดีกว่านะครับ โอ้ไม่มีใครรับกลางด้วยเราต้องไปรับกลางนะ บนก็ต้องรีล่างก็โดนแก๊ง ยืน safe ๆหน่อยเพื่อนโดนนั่นน่ะ ตามหน่อยเพื่อนตามหน้าเนี่ย เราตัดคลิปหลังป้อมเลยนะครับ จะสี่นาทีแล้วนะเราอยู่บนเลยก็ได้นะครับ ตีป้อมให้แตก โอเค ปีนไป โอ้โหเฮียมาอย่างงี้ตายเถอะครับ ตายเถอะครับ <laughs> โอกาสรอดของเรายากมากนะช็อตเมื่อกี้ รอดได้ก็โคตรเทพอะ ต้องรับกลางนะครับ โอ้เพื่อนเรามารับเต็มเลย ไม่ต้องเป็นห่วงเลยไปดึงสวย ตายแล้ว ทีนี้เราก็เลือกเล่นได้เลยนะว่าจะทำบนทำล่างทำกลางนะครับได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าทำบนไม่ค่อยคุ้มแล้วนะเพราะป้อมแตกไปแล้ว เราก็แบบทำบนเอาพื้นที่เอา object ดีกว่านะครับ มีอะไรให้ฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปเอ้ย ผมกลัวซาต้าบินผมนะ โดนตันก่อน แย่แล้วทุกคน พอเถอะถ้าเล่นแบบนี้อ้าว นี่แหละครับพอเกมมันส่งๆอย่างนี้เราจะเล่นยากนะ ฮีโร่ก็แพ้ทางเขานะเอ้ยเข้าเลยเหรอ โอ้โหโดนหัวกูอีก ตาย เชียแล้ว อืม ยอมไป <laughs> ยอมทำไมเพื่อน เกมยังไม่ได้แบบถึงขั้นที่ว่าสู้ไม่ได้นะ สู้ได้อยู่นะครับ ปฏิเสธ กดแข็ง ได้ ต้องต้องเล่นแบบเยอะๆเข้าไว้นะ แต่แบบมันไม่ค่อยคุ้มเลยเสียแข็งกับเอมิลี่นะครับ เจอบัตรดักสองแตกนี่เราโอกาสตายสูงนะ ล่างเพื่อน โอเค ทีมโดนไหลแล้ว โดน อันติแล้วถอยมานาตาย่ายา โอ้โหหิวหิว ตายไม่รอดนะครับ โอ้เฮีย แต่ว่าเขาด่าไม่สนอะไรแล้วนะตอนเนี้ย อยู่ปะล่ะ ถ้าเจอคนแบบนี้แนะนำให้ปิดแชทเลยนะครับ ว่ามันจะไม่ช่วยอะไรเลยเลยนะ เฮ้ยได้ปะกอนอะอยู่ล่างกันอะ ปล่อยมาฟ้าไปเลยนะ ได้ปะ ช้าไป ถอยถอย ต้องรับเวฟนะทุกคน แก๊กโอกาสพลิกก็เยอะอยู่นะครับเพราะว่าดึงเข้ามานะ ดึงโดนนะนะเวฟล่างเข้า เห็นได้นะ ชิบหายละ โอเคตายเลยละกัน ยากว่ะ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes.
มันยากจังเลย
They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know
เงินเรารวยอยู่คนเดียวเลยนะ โอ้สวยเพื่อน ผ่านแล้วเนี่ยมันผ่านแล้วมันผ่านแล้วสวยสวย ไม่เข้าเหรอ เพื่อนระเบิด กลัวบัตรดักนะไม่ใช่อะไรที่เดินอ้อมๆเนี่ย เฮ้ยเนี่ยบัตรได้ปะสามแตก บัตรถอยไปละของก็ได้นะ อย่าเล่นเยอะเพื่อน
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now.
ผมไม่อยากตีกลางเพราะว่า <laughs> เขาเพิ่งตีมังกรเสร็จนะ
No, we can't turn back now. I see danger
อยากได้เกาะเกิดจังเลย เฮ้ย ไงดีเพื่อน
Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up
เว็บกลางกำลังเข้านะครับ รออยู่นะแก๊ก ดึงโอ้ยถ้าโดนนะ เนี่ยเพื่อนบัตรมันอยู่ตรงนี้แหละ พอตัวตัวกับบัตรตอนนี้โอกาสชนะเราน้อยนะครับ เฮ้ยสวย เห็นแล้วเนี่ย ตามได้อยู่ โอ้ยซื้อก็เกิดไม่ทัน ทำเวฟดีกว่านะเพื่อนอืมเราแบบเขาเกิดเราขึ้นไงก็ไม่ได้อยู่ดี คลองกำลังขึ้นนะครับเราไปทำเวฟล่างสูงไว้ก็ดีนะ เรายืนนี้โดนปิดก็ได้นะครับต้องรีบทำนะ เห็นไหมแก เล่นได้เนี่ย สวย คลองได้เพื่อน อ้าวทีมฉัน ตายไปเนี่ย ดีนะคีพี่ติด ต้องรับเว็บบนเพื่อน
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to
ใจเย็นนะครับเฮ้ยปัดรีเห็นอยู่ อืม ต้องเล่นใจเย็น สวย เอ้ย ดึงสวยอีกแล้ว โอ้โห สุดยอด เข้าได้ปะเข้าได้ปะ สวยครับ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ต้องทำสักสองเวฟขึ้นไปดีกว่ามั้ง รีบไปทำเวฟก่อน โอเค ชิบหายแล้ว อุ้ย ยิงโซโล่ยังเนาะ
Yeah. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah,
อื
this legacy, you gon' see what's left of me.
ม
You gon'
คือเราต้องไขบัตร อย่าให้บัตรเข้าถึงตัวเรานะครับ ที่เราจะชนะบัตรได้ตอนนี้นะ เราต้องใช้ skill play ทั้งหมด หลบ skill บัตรนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากนะ เนี่ย ออกมาเคลียร์กลางเนี่ย โคตรเสี่ยงเลย โอเค แก๊สใจเย็นเพื่อน ซ้อนไม่ทัน เชี่ยเพื่อนใส่ skill อย่างเยอะเลย รอดตาย ตาย สวย คลิปอย่างอึดอะ late game อะ กำลังไป
Burning, all this passion hurts me. I took action working, riding down
เล่นได้ปะ
No, I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting by. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, 'cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win,
หนึ่งสวย
won't stop till the end, no.
สวย ตายโอ้ไม่ตายอีก เปิดเลยเหรอมาดิ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break
เพียบเลยนะบน
for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down,
ชนะวู้จบเกม
limit. If I play it, then
โอ้
I'm just saying, I'm just living for today.
โคตรเดือด เหนื่อยจัดเลยเกมตามอ่ะ การชนะแม่งยาก <laughs> เราต้องแบบร่วมมือร่วมใจกันนะครับถึงจะชนะได้ ออกโอมิอามันเลย ตีป้อมไม่ไหว เย้ โอ้โคตรเหนื่อยโอ้ ช็อตสุดท้ายบัตรตายก่อนไง <coughs> เสียสวยนะครับ โอ้ แรงกดดันนี่มันช่างเยอะแยะ มากมายเหลือเกิน โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเล่นเกมตามนะผมก็พูดไม่ได้นะครับว่าเกมตามตรงนี้เล่นอย่างนี้มันจะชนะนะครับ <laughs> มันอยู่ที่โอกาสด้วยนะทุกคนไปละทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I can't believe the night lay waste to all we'd given.